คุณคาวาชิมะ โกโลจัง โกโล บอกแล้วไม่เชื่อว่าแค่คนเดียวนะเทียบมันไม่ติดหรอก เจ็บไว้ ไม่ไหว ขาเป็นอะไรไปอ่ะ คุณคาวาชิมะ ยืนไหวไหมอ่ะ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวคุณคาวาชิมะจะแก้แค้นให้แล้วล่ะ แก้แค้นเหรอ แกใช่คาวาชิมะจริงๆนั่นแหละ เอ๊ะ ตอนนั้นน่ะต้องขอบใจแกมากๆเลยนะ เพราะว่าแกทำให้ฉันอดโทรศัพท์เลย ตอนนั้นไหนวะละเมออะไรของแกวะฮะ เอ๊ะ แกดังมากนักหรือไงถึงต้องรู้จักอะฮะเอ้ย อ๋อนึกออกแล้วแกคือพี่ชายของไอ้มาเอดะ ฉันนึกว่าแกเป็นพวกเด็กม.ต้นที่มาเที่ยวทัศนศึกษาซะอีกนะเอ้ย พอนึกออกเลย โกโลขาแกไม่เป็นไรมากนะ แกพักอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไรแล้วเอ๊ะ คุณคาวาชิมะเป็นคนรักพวกพ้องจริงๆด้วย เชื่อ คงเป็นการแก้แค้นแทนลูกน้องในรอบ800ปีของแกสินะ ฉันว่าแกตั้งหากล่ะยิ่งกว่า800ล้านปีที่มาแก้แค้นแทนน้องถึงโรงเรียนคนอื่นน่ะ <laughs> แก้แค้นแทนน้องเหรอ หรือว่าแกจะบอกว่าไม่ใช่ล่ะความรักที่แสนลึกซึ้งของพี่น้องเหรอเชื่อเองจะอ้วกว่ะเชื่อ พวกแกจะพูดอะไรก็หัดระวังปากไว้บ้างนะ ถ้านี่เป็นกระสุนปืน10 มม.แล้วก็ พวกแกได้ไปป่าช้าไปนานแล้วเอ๊ะฉันมาแก้แค้นแทนเหรียญ10 เยนของฉันเว้ย เล่นเข้ามานอนตามใจชอบแบบนี้มันไม่ได้นะคะมันไม่ใช่โรงแรมนะ หนำซ้ำยังแอบย่องเข้ามาเงียบๆยามวิกาลอีกต่างหากอ่ะขอโทษครับ โชคดีจังที่ผลการเช็คร่างกายออกมาเป็นปกติทุกอย่าง ผมต้องขอกลับก่อนนะครับ แล้วก็ขอให้คุณทัตสึโยชิหายไวๆด้วยนะครับ เอาจริงๆจะเอาอย่างนั้นจริงๆเหรอเอ๊ะครับ เพื่อเป็นการตอบสนองความหวังดีของพี่ ที่สำคัญคือ ผมพอใจที่จะทำอะไรแบบนั้นด้วยและผมเองก็แค้นมันอีกต่างหาก เติบใหญ่ขึ้นมากเนี่ยโยโค ไอ้บนช็อตช็อตช็อตไอ้ปากปลาร้า ไอ้โยโคเรียบร้อยแล้วใช่ไหม อ่ะลาแล้วครับ ระวังตัวด้วยล่ะ เมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันเหรอ อ๋อเรื่องดีกันแล้วกันน่ะเอ๋ นี่คือขีดขั้นของลูกผู้ชายข้อที่2ครับ อี อีเชื่อ โอ้มันคล่องแคล่วเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าโง่เอ้ยเร็วแล้วทำอะไรได้ เชื่อ เชื่อเชื่อ อะไรของแกวะ นี่ตั้งใจจะแก้แค้นแทนลูกน้องจริงหรือเปล่าเนี่ยอี เฮ้ย เฮ้ย เชื่อ ปล่อยมือฉันสิวะอีอี อี อี เฮ้ ไอ้บักกลวกเอ้ย อยากมือหักแล้วใช่ไหม แกเสร็จแน่ทีนี้ฮ่าฮ่าฮ่า หน้าซีดเลยเว้ยเอาเลยครับหักมือมันเลย บ้านมาเอดะมันทางนี้แน่เหรอ แล้วไงทำไมถึงมีพวกคิโยคุโตขาวพืชไปหมดเลยวะ หวังว่าคงจะไม่เจอไอ้พวกเมื่อวานนี้นะ เฮ้ยโยโครู้ว่าแก คาวาชิมะไม่ใช่หมูที่จะเล่นด้วยง่ายๆนะคงไม่คิดจะไปเล่นมันนะ พวกคุณชิมะฟุกุโร่รออยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าผมไม่ไปคนเดียวแล้วก็มันไม่มีความหมายอะไร จะพูดบ้าๆพูดบ้าๆอะไรจะไปตายหรือไง พวกเราไม่ใช่พวกชิมะฟุกุโร่นะเว้ยเอ๊ะ แกรู้หรือเปล่าอ่ะตอนนี้คาวาชิมะที่อยู่ปี2อ่ะกำลังซัดกับใครก็ไม่รู้ที่สวนสาธารณะน่ากลัวเป็นบ้าเลยเอ้ย อ้าวเฮ้ยโยโคเดี๋ยวสิโยโค ดูเหมือนว่าคุณโยโคตั้งใจจะแก้แค้นด้วยตัวเอง มันจะดีหรือครับลูกพี่ เอามันเลยครับหักไปเลย นั่นมือมันเริ่มงอแล้ว หักชัวร์ อะไรกันไม่ไหวเลยนี่ฉันยังไม่ได้ออกแรงเลยสักนิด เอ๋ เอ้ยคาวาชิมะหืมพว เฮ้ย โยโค อาไอ อา เข้ามาสิวะ เจ้าบ้ามาทำอะไรของแกที่นี่ สภาพแบบนั้นเนี่ยยังจะมาซ่าอีกเหรอเอ๊ะ พี่มาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ หรือว่ามาแก้แค้นแทนผมอ่ะ เจ้าเซอร์หมอนั่นมันร้ายกาจมากแกรีบไสหัวไปเร็วๆเลย เอ๊ะโอ้ เมื่อวานน่ะแกก็เล่นฉันทีเผลอนะเว้ยโดนเอาคืนบ้างคงไม่ว่ากันนะฮ่าฮ่าเอ๊ะ อ๋อมาเอดะ ทำไมมาเอดะถึงอยู่กับคาวาชิมะวะ เอ๊ะ แล้วพวกแกมาอยู่ที่นี่ได้ไงวะ ไม่ใช่กลับโตเกียวไปแล้วเหรอ ก็ยังนะสิเมื่อวานได้ยินว่านายโดนเล่นงาน ที่สถานีเทนโยจิก็เลยไปตามหาแล้วหน้านั้นไปโดนอะไรมา หรือว่า อย่างนี้นี่เองเหรอ ที่พวกแกพูดเรื่องตัวประกันก็คงจะเป็นเรื่องนี้ คงคิดจะจับพวกนี้เพื่อเรียกฉันออกมาสินะ แก ไม่เอาน่ามาเอดะ ใจเย็นไว้ก่อนเพื่อน ผมไม่เข้าใจเลยทำไมพี่ต้องมาซัดกับคาวาชิมะ พี่บอกเองไม่ใช่หรือว่าเรื่องของผมควรจะเป็นผมนะเองที่ต้องจัดการน่ะ ใครว่าฉันจะมาแก้แค้นแทนแกวะ ฉันไม่ยอมให้ใครมาทำกับเหรียญ10 เยนของฉันเหมือนเป็นของเด็กเล่นหรอกเว้ย เหรียญ10 เยนเหรอ ของเล่นอะไรวะ เฮ้ย งอหงิกเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอาคืนไป แกมันหยามกันมากเกินไปเว้ย มาเอดะ หรือว่านายอยากจะบอกว่าที่ซัดกับมันเพราะมันงอเหรียญ10 เยนของนายอย่างนั้นเหรอ ลูกพี่ ผม ลูกพี่ครับ ฮิโรโตะ ผมต้องขอโทษด้วยครับ ผมเข้าใจลูกพี่ผิดไปอ่ะ ผมคิดแต่ว่าลูกพี่กลัวมันจึงหันหลังหนี เอ๊ะ ทั้งที่ลูกพี่เป็นห่วงคุณโยโคตลอด ทั้งที่ความสัมพันธ์ระหว่างลูกพี่กับคุณโยโคแน่นแฟ้นถึงขนาดนี้ แต่ผมกลับคิดไม่ดีกับลูกพี่ พี่น้องย่อมเป็นพี่น้องวันยังค่ำ ทั้งที่เป็นแบบนั้น ผมกลับ ผมนี่มันใช้ไม่ได้เลยจริงๆครับ เจ้าบ้า เอ๊ะ ฉันไม่ได้ใส่ใจเรื่องโยโคอะไรสักหน่อย เลิกพูดอะไรเหลวไหลไร้สาระสักทีเหอะ พี่ฮะ ลูกพี่ อย่ามาทำฟอร์มเลยนะ ปากมากจริงๆนะแก ยังไงฉันก็ต้องคว่ำมันให้ได้ มาเอดะ เดี๋ยวสิ พวกที่เล่นงานพวกเราอ่ะไม่ใช่คาวาชิมะนะ แล้วมันก็ไม่ใช่คนสั่งด้วย แต่มันเป็นพวกนั้นต่างหากเล่า เอ๊ะ เฮ้ พี่ฮะ เรื่องนั้นผมคงยอมไม่ได้อะคาวาชิมะเป็นศัตรูของผม ผมจะต้องเป็นคนล้มมันเองครับ โยโค ไม่ว่ายังไงพี่ก็ดูอยู่เฉยๆนะฮะ เข้ามาเลย คาวาชิมะ เฮ้อ เฮ้อ คุณคาวาชิมะ กรุณาจัดการคนพี่นะครับ เพื่อแก้แค้นให้ผมอ่ะ เอ๊ะ อย่ามายุ่งกับพวกคิโยคุโตะอีกแล้วกัน ไม่งั้นคราวต่อไปฉันจะหักคอแกซะ อ้าว เอาไปซะแล้ว เอ๋ คาวาชิมะ คุณคาวาชิมะ คุณคาวาชิมะ เฮ้ย ขาฉันเจ็บอยู่ อย่าวิ่งเด้ คุณคาวาชิมะครับ จะไม่แก้แค้นให้ผมโอ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย ให้ตายสินี่มันอะไรกันน่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่างงไปหมดแล้วเนี่ยไปเหอะ ท้ายที่สุดเนี่ยพวกเรามาที่นี่เพื่ออะไรกันแน่วะ บ้าชะมัดเจอแต่เรื่องแย่ๆทั้งนั้นน่ะ แต่ก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอที่พ่อของมาเอดะปลอดภัยอ่ะ เนี่ยนะที่เขาเรียกว่ามาเพื่อเจ็บตัวโดยแท้แต่โยโคก็เปลี่ยนไปมากนะเริ่มมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ลองมีแล้วก็อะไรก็ไม่ยากเกินไปหรอก แต่เรื่องที่จะไปยุ่งกับคนที่งอเหรียญ10 เยนด้วยมือเปล่าได้เนี่ยคงไม่สวยแน่ว่ะ มันไม่ใช่คนธรรมดาแล้วอ่ะแต่ลูกพี่ก็งอกลับเป็นเหมือนเดิมได้ไม่เห็นหรือครับ อย่างนี้แรงก็สูสีกันนั่นแหละเจ้าโง่ ไอ้บ้านั่นเนี่ยมันใช้มือเดียวงอเว้ยเออมือเดียวจริงเหรอ เออ แต่ข้ออ้างที่ว่าจะจัดการกับคาวาชิมะเพราะมันงอเหรียญ10 เยนของนายอ่ะมันฟังดูไม่ขึ้นเลยว่ะ เลิกคิดดีกว่าหน้าไหมดะฮะ โกรธเพราะเรื่องแค่นั้นน่ะมันออกจะใจแคบไปหน่อยนะครับพี่เชื่อ ใครว่ามันโกรธเรื่องนั้นเล่าที่จริงเนี่ย มาเอดะคิดจะแก้แค้นให้เจ้าเซอร์ฉันน่ะ คิดจะลงโทษคนที่มันรังแกเหรียญ10 เยนของฉันก็แค่นั้นเว้ย นี่ถ้าพวกแกไม่เข้ามาสอดแล้วก็ป่านนี้นะเอาอีกละพูดแบบนั้นอยู่ได้ ผมเข้าใจแล้วครับลูกพี่ ที่ลูกพี่ทำเป็นเฉยเพราะอยากให้คุณโยโคเติบโตขึ้นแต่ถึงอย่างนั้นก็เหอะ ลูกพี่ก็ทนเก็บความโกรธแค้นนั้นไว้ไม่ได้ คุณโยโคเองก็คงต้องรู้เรื่องนี้แน่ ฮะเป็นพี่น้องที่วิเศษจริงๆเลย จริงสิถ้าตอนนั้นผมโผล่ไปไม่ทันแล้วก็พี่เสร็จมันแหงเลยจริงมาฮ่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 าว่าไงนะแกละเข้ามาสอดมากกว่า ไม่เอาหน้าไหมดะ แต่พูดก็พูดนะทำไมอยู่ดีๆคาวาชิมะถึงยอมเลิกลาไปแบบนั้นวะ แถมเลิกเอาเรื่องโยโคอีกต่างหากอ่ะ เอ้ยมันเป็นคนแบบไหนกันแน่นะไม่เข้าใจจริงๆไม่รู้มันคิดบ้าอะไรของมันอยู่ ที่นี่แหละใช่เลย คิดถึงตอนที่มาคราวก่อนเป็นบ้าอ๋อที่แท้วัดโซลินเขียนแบบนี้นี่เองอ่ะ ที่นี่หรือครับบ้านลูกพี่อ่ะ ไม่มีใครอยู่เลย จะมีใครอยู่ได้ไงวะก็พ่อฉันนอนอยู่โรงพยาบาลนี่หว่าแล้วพ่อนายจะออกเมื่อไหร่อ่ะโดนรถบรรทุกชนแบบนั้นเนี่ยแกคิดว่าจะได้ออกเร็วขนาดนั้นเหรอวะถึงพูดงั้นก็เถอะแต่นี่พ่อนายนะฉันว่าป่านนี้คงออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะ ดีไม่ดีตอนนี้คงกำลังออกกำลังกายเล่นเวทอยู่ก็ได้ใครจะไปรู้ นั่นไงว่าแล้วไม่มีผิด เอ้ย ไปอยู่กันซะที่ไหนมา นี่พ่อทำอะไรเนี่ยออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะก็เมื่อกี้นี่เองแหละฮ่าฮ่าเมื่อกี้เหรอเอ้ย เมื่อวานยังเห็นหยอดน้ำข้าวต้มอยู่เลยนี่นาไหนบอกว่าอาการปางตายไงโยโคนั่นแกไปเอาปลอกคอหมามาใส่เล่นทำไมปลอกคอหมาล่ะครับผมเป็นคนนะครับไม่ใช่หมา ผมจะไปทัศนศึกษาครับพี่ ผมจะไปโตเกียวแล้วจะรีบกลับมา รถไฟหมายเลข242จะไปโตเกียวใกล้ออกจากท่าแล้ว รถไฟแบบไม่ฟิกที่นั่งเนี่ยมันคันไหนวะ ช่างมันเถอะน่าคันไหนก็ขึ้นไปก่อนเถอะ เอ๊ะ เฮ้ยโกโลจังพวกนั้นนี่นาเอ้ยจริงด้วยลงไปตื้บมันเลยไหม ไม่ต้องเอ๊ะ เลิกโวกเวกโวยวายแล้วนั่งเงียบๆเฉยๆ แต่ว่ามันเป็นพี่ชายของมาเอดะนะครับ ใช่แล้วจะทำไม แล้วจะทำไมเหรอครับ ฉันบอกให้แกนั่งอยู่เฉยๆพูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม นั่งไว้ ประตูกำลังจะปิดแล้ว ทันเวลาพอดีเลยนะ มันนั่งคิดดูดีๆถึงรถไฟคันนี้จะฟิกที่นั่งเราก็ต้องขึ้นอยู่ดีปะวะ เออสิ แต่พ่อของลูกพี่ในใจกว้างจริงๆนะครับให้เงินค่ารถพวกเราทุกคนเลย พ่อฉันเนี่ยฝากมาบอกว่าเป็นการขอโทษไงที่ทำให้พวกแกต้องวุ่นวาย แต่ที่จริงเรื่องทั้งหมดก็เกิดจากพ่อนั่นแหละ โยโคก็เติบโตขึ้นมากแล้วนายก็สบายใจได้แล้วสินะ ฉันก็ไม่ได้ห่วงอะไรมากมายอยู่แล้วอ่ะ <laughs> ได้ยินว่าพวกคิโยคุโตะจะเริ่มทัศนศึกษากันวันนี้ ถ้าเจอแล้วควรจะทำไงวะ ก็ไม่ต้องทำอะไรนี่หว่า ก็เรื่องมันจบไปแล้วนี่นะฮะ เฮ้ยเอ้ยโอ้โอ้ เพียบ พวกคิโยคุโตะ เฮ้ยพวกมันนี่หว่า อะ หืมเฮ้ยมาเอดะ เฮ้ย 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 หืม เชื่อเฮ้ย มาเอดะเดินไปเดินไปอี เดินไปดิ โอ้ยใจหายวาบเลยครับ นึกไม่ถึงเลยว่าจะขึ้นรถไฟขบวนเดียวกับพวกมันน่ะ มาเอดะเมื่อกี้บอกเองไม่ใช่เหรอว่าเรื่องมันจบไปแล้วน่ะแล้วยังคิดไปหาเรื่องคาวาชิมะอีกทำไมวะ ฮี ลันลันลาลันลันลา ตา อารมณ์ดีเป็นบ้าฮ่า เฮ้จังเป็นอะไรของเขาอ่ะคึกชะมัด ก็ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจิอากิจังกับคาซึมิจะไปชิบูย่านะสิแล้วมันน่าดีใจตรงไหนอ่ะก็เฮจังน่ะจะสะกดรอยตามพวกนั้นไปแล้วก็แกล้งทำเป็นพบโดยบังเอิญไง ที่สำคัญนะช่วงนี้มาเอดะไม่อยู่เลยร่าเริงเป็นพิเศษ ที่เหลือก็ต้องหาทางกันคาซึมิออกจากจิอากิให้ได้ไปเถอะพวกเรา เอาจริงล่ะเนี่ย จริงๆนะพวกนั้นน่ะคิดจะกลับมาไหมเนี่ยบอกว่าไปแป๊บเดียวแต่นี่ล่อไปตั้ง3 วันแล้วอ่ะ3 วันใช่นะ <laughs> แต่ก็สบายใจได้แล้วล่ะ ที่พ่อของมาเอดะไม่เป็นไรมากน่ะฮะ จะลุยละนะลุยเลย เฮ้ยกลับมาถึงสักที จะเอายังไงอ่ะจะแวะไปโรงเรียนก่อนไหมอ่ะป่านนี้โรงเรียนเลิกแล้วเว้ยจะแวะไปทำไมวะ เป็นไรไปอ่ะมาเอดะทำตั๋วรถไฟหายเหรอ พวกแกเอาไปซ่อนใช่ไหมซ่อนอะไรจะบ้าหรือเปล่าเอ้ย สมุดนักเรียนของฉันน่ะสมุดนักเรียนเหรอไม่รู้หรอกนายไปทำหล่นที่ไหนเล่าเห็นไปนู่นไปนี่มาแล้วก็ควักเผลอหล่นแงเลย เดี๋ยวเขาก็ทำให้ใหม่เองแหละครับผมก็เคยทำหายไม่ได้หรอกเว้ย มีเขียนข้อความสำคัญสำคัญไว้ในนั้นด้วย เอาล่ะเข้าแถวให้เป็นระเบียบหน่อยเข้าแถวให้เป็นระเบียบหน่อย โกโลจังดูอะไรอยู่ล่ะ สมุดนักเรียนของมาเอดะ เจ้าเบือกนั่นมันทำหล่นเมื่อวานที่สวนสาธารณะ รู้สึกว่าโรงเรียนเทเคนจะอยู่ที่คิจิโยจิอ่ะ ฮะคิจิโยจิเหรอ แกรู้จักงั้นเหรอคาซุโอะ ฉันมีญาติที่โตเกียวคนนึงอ่ะก็เลยมีมาที่นี่บ้างอ่ะ ถ้านั่งรถไฟสายอิโนคาชิระจากชิบูยะ นี่ก็จะถึงคิจิโยจิได้นะ ล้อเล่นใช่ไหมอ่ะนายคงไม่คิดจะไปที่นั่นนะ ทำเป็นเล่นไม่ได้นะเว้ยขืนซีซัวทำตามอำเภอใจเดี๋ยวคุณคาวาชิมะก็เล่นแน่ แถมนายเจ็บขาอยู่ด้วยปล่อยเป็นหน้าที่ของคุณคาวาชิมะดีกว่าคุณคาวาชิมะ นี่เธอน่ะใครใช้ให้กินน้ำผลไม้ตามใจชอบแบบนี้ฮะ ตอนนี้เนี่ยใช่เวลามันนั่งกินนั่นกินนู่นอยู่หรือเปล่าน่าจะรู้ตัวดีนะสมองก็มีขอโทษครับ เดี๋ยวจะต้องขึ้นรถไฟแล้วมัวแต่นั่งกินไม่ได้นะรู้เปล่า แกนี่ทำอะไรไม่คิดเลยนะรีบขอโทษอาจารย์เขาสิ คุณคาวาชิมะ แล้วผมจะเตือนคนอื่นๆให้ครับว่าทีหลังอย่าทำแบบนั้นอีก คาวาชิมะ แต่กับอีกแค่น้ำผลไม้คงไม่มีอะไรมากนะครับ พวกนี้ก็โง่แบบนี้แหละครับ นี่ก็ไม่รู้ว่าจะไปก่อเรื่องอะไรอีกไหม ยังไงผมก็ต้องขอโทษแทนพวกนี้เผื่อไว้ก่อนเลยก็แล้วกันนะ เห็นไหมล่ะคุณคาวาชิมะรักพวกพ้องจริงๆอ่ะออกหน้ารับผิดชอบแทนทุกคนไว้เสมอเลย มันก็จริงอยู่อ่ะเอ๊ะ มีอะไรหนีไปด้วยเหรอ อ๋อรูปถ่ายผู้หญิงโอ้น่ารักซะด้วยอ่ะ บ้านะหรือว่าเป็นแฟนของไอ้มาเอดะ เฮ้ยดูอะไรกันอยู่อ่ะอีดะ โอ้นี่มันแฟนของเจ้ามาเอดะเหรอ โอ้โหเฮ้ย คิดทำอะไรเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับพวกแกแล้วนะเว้ย ฉันรู้แล้วไม่เกี่ยวกับพวกเราแล้วพวกแกยอมเลิกลาแค่นี้แน่เหรอฮะ เฮ้ยแกไม่พูดฉันไม่พูดก็ไม่มีใครรู้หรอกแล้วพวกเราค่อยกลับไปที่โรงแรมตอนกลางคืนก็ได้อุตส่าห์มาโตเกียวทั้งทีจะเสียเที่ยวได้ยังไงใช่ไหม ถ้ามีอะไรฉันจะช่วยด้วยอีกแรงนะ ต้องไปรถไฟสายอิโนคาชิระใช่ไหม บางทีถ้าไปรถไฟสายยูโซอาจจะไปถึงเร็วกว่านะเอ๊ะแต่ในแผนที่มันเขียนบอกว่าอย่างนั้นน่ะก็ไม่รู้สิว้าวที่โตเกียวเนี่ยผู้หญิงสวยๆนี่เต็มไปหมดเลยฮะคงมีอะไรดีๆกว่าที่โอซาก้าแงเลย ที่จริงอ่ะแกตามมาเพื่ออะไรกันแน่ คิดจะมาหัวเราะเยาะฉันใช่ไหมเจ้าบื้อขืนรอคุณคาวาชิมะคุณคาวาชิมะก็คงจะไม่ทำอะไรหรอกมั้ง ฉันก็เลยคิดว่าจะช่วยแกอีกแรงไงล่ะ ฉันรู้ว่าแกต้องไม่พอใจอยู่แน่ และแกก็คงไม่ชอบขี้หน้าฮาตายามะเท่าไหร่ใช่ไหม รวมทั้งแกด้วยแหละ สถานีปลายทางชิบูย่า
ที่นี่ยังไม่ยอมเปลี่ยนระบบตรวจตั๋วอัตโนมัติสักทีเนาะ นั่นสิ
เอ๊ะเฮ้ย ไอ้ผู้หญิงคนนั้นมัน คนในรูปหรือเฮ้ย ไม่ผิดตัวแน่ชัวร์เลย ทำไมมาอยู่แถวนี้ได้วะ แต่ตัวจริงสวยน่ารักกว่าตั้งเยอะ ได้การละ เฮ้ยได้การอะไรวะ ไม่น่าถามอะไรโง่ๆเลยก็จะไปเอาตัวเธอมานะเซ่ เร็วสิวะเดี๋ยวก็คาดสายตากันพอดี ตัวฉันมันอยู่ไหนวะ ไอ้บื้อเอ้ยงั้นฉันล่วงหน้าไปก่อนนะเฮจัง ไอ้พวกชุดขาวมันพวกไหนวะ
นี่พวกแกจะทำอะไรน่ะ อ๋อ
ไม่มีอะไร แค่อยากให้ไปกับพวกเราหน่อย
ไม่ จะทำอะไรน่ะ หยุดนะ จิอากิ
จะทำอะไรกันวะ เฮ้ยนี่พวกแกจะทำอะไรจิอากิของฉันน่ะ
นาคาตะคุง
เฮ้ยพวก
นาคาตะคุง
เฮ้ยเฮจังเฮจัง
นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมทำแบบนี้
ฟังนะถ้ายอมตามไปดีๆจะได้ไม่ต้องเจ็บตัว เอ๋ โอ้โอ้โอ้ไอชิโยชิ แกเป็นใครวะ โอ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 นิซึกะ โอโอนิซึกะเหรอ